Happy ROV EP สี่บลู มีการปะทะกันตรงเลนมังกรเล็กฮะและทางลูกได้ buff แดงมาแล้วพุ่งเข้าใส่มาหลอดฮะเลือดเหลือนิดเดียวฮะแล้วเปี้ยงเดียวหายไปเลยครับผม มีการปะทะกันที่เลนล่างอีกครั้งฮะไวโรเลือดเหลือนิดเดียวฮะยิงหนึ่งสองไวโอแตกครับตามด้วยมาหลอดฮะมาหลอดโดนเข้าไปฮะมาหลอดตายอีกคนนึงฮะ แล้วพยายามไล่คิกซี่ฮะคิกซี่มาใช้ skill หนึ่งเพื่อเพิ่ม ความเร็วฮะแล้วไม่รอดฮะหนีไม่ทันฮะคิกซี่โดนลูกเก็บไปได้ฮะเป็น double kill ฮะ ตรงกลางมีการปะทะกันฮะ ลูกชาร์จพลังเข้ามาฮะแล้วไปอย่างเดียวฮะรอเลี้ยวหายไปเลยฮะ โอเมนวิ่งตัดเข้ามาฮะลุงมี ulti ฮะแล้วโดนโอเมนจับขึงเอาไว้ฮะพยายามยิงสวนฮะเข้าไปคิกซี่แล้วเปิด ulti บวกสู้ตรงนี้แล้วโอเมนตายฮะพยายามไล่คิกซี่ต่อครับผม คราวนี้ฮะกดฟอร์ดไบฮะพยายามตามฮะไม่ทันครับผมเราวิ่งกลับมาตรงนี้ฮะ แล้วเจอไวโอกับพาลอตฮะวิ่งไล่ฮะแล้วคิกซี่วงกลับมาครับไม่รอดฮะ เลยบอลมีการปะทะกันอีกแล้วนะฮะลูกพยายามหาจังหวะฮะส่องเข้าไปฮะ เจอมาหลอดฮะมาหลอดเลือดเหลือน้อยฮะลูกเข้าไปยิงฮะเรียบร้อยฮะมาหลอดตายฮะ แล้วข้างล่างมีดอเลี้ยวฮะแล้วเข้าไปชาร์จยิงจังหวะนี้ครับเปี้ยงหนึ่งสองสามแล้วเรียบร้อยฮะ รอเลี้ยวหายไปเลยครับผม ลูกพยายามดักไวโอเลตที่เดินกลับเข้ามาตรงกลางฮะแล้วเข้าได้ด้วยฮะไวโอเลตไม่ได้ดูฮะ โดนเข้าไปเต็มฮะแล้วเปิด ulti ฮะพยายามไล่มาหลอดฮะแล้วไม่ได้ครับจบแค่นี้ ตรงกลางเป็นการปะทะกันนะไฟใหญ่พอสมควรเลยฮะแล้วทางลูกครับวิ่งเข้าไปครับปิดมาหลอดได้ฮะและตามด้วยไวโอเลตหรือเปล่าฮะไวโอเลตหนึ่งสองสามเรียบร้อยฮะไวโอเลตตายฮะแล้ววิ่งตามเข้าไปฮะเจอรอเลี้ยวฮะแล้วได้วิกซี่ก่อนฮะตามด้วยรอเลี้ยวฮะรอเลี้ยวตายไปตบที่สี่ฮะ mega kill ไหมฮะแล้วเจอโอเมนหันกลับเข้ามาสู้ฮะแล้วเรียบร้อยฮะ mega kill ฮะ โอ้โหเก็บไปห้าครับผมฮะ ลูกพยายามเดินไปตีมังกรเอ้าแล้วเจอกลางตรงนี้ฮะเอามีมาหลอดโอเมนฮะแล้วโดนโอเมนขึงฮะเปิด ulti เข้าสู่เลยฮะเอาแล้วสวนเข้ามาฮะรอเลี้ยวว่าไงฮะเอาแล้วตอนนี้มาหลอดตายไปก่อนฮะแล้วตามด้วยโอเมนฮะโอเมนตายเข้าไปฮะเป็น double kill ของทางไฮเตะฮะ ดูได้ Dark Slayer ฮะแล้วขึ้นมาเอาป้อมบนฮะ มาหลอดเปิดช็อกเข้ามาจังหวะนี้ฮะและลูกพุ่งเข้าใส่มาหลอดฮะคิกซี่ยกครับไวโอพยายามยิงฮะแต่ต้าทาน damage ไม่ไหวฮะคิกซี่ตายฮะตามด้วยมาหลอดฮะมาหลอดแล้วตามด้วยไวโอฮะไวโอตามด้วยเราเลี้ยวฮะแล้วตอนนี้ฮะคนที่รับ damage ป้อมฮะลิกเตอร์ฮะตายตามไปอีกคนครับผม มีการปะทะกันตรงกลางฮะลูกหลอดจังหวะแล้ววิ่งเข้าไปฮะ stun โดนสามตัวแล้วฮะแล้วอีกสองทีไวโอแตกฮะพยายามพิจารณาคิกซี่ฮะแต่ไม่ทันฮะแล้วเราเลี้ยวพุ่งสวนเข้ามาฮะแล้วตายเลยฮะลำบากแล้วฮะตอนนี้ลุกตายแล้วฮะผมเป็นพยายามที่จะดันให้เราเตะไล่เข้ามาฮะทางลุกเข้าไปชนหน้า stun แล้วก็ปิดได้ครับผมลูกพยายามเข้าตี Dark Slayer ฮะแล้วเจอมาหลอดคอยกวนฮะแล้วพุ่งเข้าใส่แล้วฮะตอนนี้ไล่ยิงคิกซี่ฮะแล้วล่วงไหมฮะมีกอเกิดอยู่ฮะ แล้วยิงอีกครั้งนึงฮะแล้วปิดคิกซี่ได้ครับผมฮะแต่ตัวเองก็ตายตามไปด้วยฮะ เป็นโอกาสของทีมตรงข้ามตอนนี้ทีมตายหมดแล้วนะฮะแล้วคีบบังดันเข้ามาฮะแล้วลิกเตอร์เกิดครับผม ลิกเตอร์เข้าไปฮะเข้าไปชนคีบแล้วเคลียร์ได้ฮะแล้วตอนนี้เหลือรถอยู่คันหนึ่งฮะลิกเตอร์พยายามดึง รถเอาไว้ฮะไม่ให้รถเข้าในระยะป้อมฮะแล้วกันได้ครับผมไม่มีใครตีป้อมแตกฮะโอเมนโดนไล่ครับผม พยายามปาดาวกระจายใส่ลอเลี้ยวนะฮะลอเลี้ยวพุ่งพลาดฮะตอนนี้ลำบากนะฮะฮายาพยายามที่จะไล่ฮะแล้วพุ่งเข้าไปฮะโจมตีฮะและลอเลี้ยวล่วงเข้าไปฮะเหลือทางคิกซี่ฮะฮายาเตะพุ่งเข้าตามมาแล้วปิดคิกซี่ได้ฮะตามต่อด้วยไวโอไวโอตายฮะ เอาละครับตอนนี้แล้วไวโอได้ก่อเกิดฮะขึ้นมาแล้วก็ตายครั้งฮะตอนนี้ตายไปสี่แล้วครับผม ตอนนี้เหลือเพียงมาหลอดคนเดียวที่กันบ้านนะลุกพยายามดันคีขึ้นไปฮะมาหลอดเฝ้าหน้าบ้านฮะแล้วไม่สนใจแล้วเข้าไปยิงป้อมฮะป้อมแตกเรียบร้อยครับผมฮะแล้วพยายามที่จะไล่มาหลอดฮะมาหลอดช็อกเข้าไปฮะที่ป้องกันทางฝั่งลิกเตอร์ฮะลุกไม่สนใจฮะพยายามที่จะยิงป้อมเรียบร้อยแตกเรียบร้อยครับผมฮะจบเกมฮะ โอ้ทำได้ดีทุกคนเลยนะทั้งทางฝั่งไฮยาเตะทั้งลิกเตอร์ทั้ง ลูกทั้งอะไรฮะแบบโอ้โหมัน สนุกจริงฮะเกมนี้ฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยแล้วกันฮะแล้วมีคลิปใหม่ลงพรุ่งนี้นะครับผมนะฮะขอบคุณมากครับผมนะฮะเจอกันใหม่พรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับผม